สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราได้มีโอกาสนะครับ มาทำบุญไหว้พระนะครับ กับพระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดนะครับ วัดสิเรียมนะครับ พุทธารามนะครับ ดูป้ายเลยนะครับ วัดสิเรียมพุทธาราม เรามาถึงเข้ามาใน ถนนเสร็จนะครับ เราก็มาดูนะครับ นี่ครับเป็น นะครับ ประตูโขงนะครับ ทางเข้าวัดนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามฝั่งนี้ก็สวยงามนะครับ มี ประตูโขงสวยงามมากนะครับ ครับ พอเราเข้ามาในวัดนะครับ ก็ตรงไปก็จะเป็น ป้ายไม้ นะครับ วัดสี่เหลี่ยมพุทธารามบ้านสังกันนะครับ บ้านนี้จะเป็นบ้านนะครับขออนุญาตนะครับ ตามภาษาบ้านเราเรียกว่าพูดเขมรนะครับ บ้านนี้เป็นบ้านเขมรนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ปางต่างๆนะครับ เป็นของ นะครับขอมนะครับ ก็มาชมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับ เราจะเข้าไปที่พระอุโบสถ นะครับ เป็น นะครับ ตัวนี้เป็น พระอุโบสถนะครับ ที่สวยงามนะครับ เป็นพระอุโบสถที่ได้รับพระราชทานแบบมานะครับ สร้างตามแบบพระราชทานนะครับ ไม่ได้คิดเองนะครับ ก็นี่ครับ นี่ครับเป็น ประวัตินะครับ เป็นประวัตินะครับ อนุญาตให้ใช้แบบพระอุโบสถ วัดพระอาราม วัดพระรามเก้านะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ กับนมัสการปลัด นะครับสุวิทย์นะครับ ฐานวโรนะครับ เจ้าอาวาสวัดบ้านสังกันนะครับ สิ่งที่ส่งมาด้วยนะครับสำเนาแบบพระอุโบสถวัดนะครับ พระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะครับ นี่คือคร่าวๆนะครับ ก็นี่คือใบสำนักนะครับ ราชเลขาธิการนะครับ พระบรมมหาราชวังกทมนะครับ ที่อนุญาตให้นะครับ เราก็จะเข้ามาข้างในนะครับ ข้างในนะครับ ข้างในพระอุโบสถนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็จะมีนะครับนี่ครับ มีพระพุทธรูปของเรานะครับ กดนะครับ มีของใหญ่นะครับ ของใหญ่ เราก็จะตีฆ้องเอาชัยเอาฤกษ์นะครับเพราะเราได้มาแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ขออนุญาตเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับ นี่ครับพระพุทธรูปสวยงามมากนะครับ ก็ นี่ครับ สวยงามนะครับ เป็นลายไทยนะครับ ลายกนกนะครับ ที่อยู่ข้างในนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ ที่อยู่ใน พื้นที่ใกล้ๆบ้านนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ มาทำบุญไหว้พระนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวของเราเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปสั้นๆนะแนะนำวัดสี่เหลี่ยมพุทธารามไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ